สูง หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ผมขับ CRF สองร้อยห้าสิบ L ปี สิบสอง นะครับ ถ้าใครมีรุ่นนี้จะรู้ว่ามันค่อนข้างจะสูงนะครับ แต่ว่าผมจะมาลองคันนี้ เดี๋ยวลองไปเทียบคันนู้นดูด้วยนะครับ ว่าความสูงเป็นยังไง พื้นอาจจะลาดเอียงนิดนึงนะทุกคน อ่า แต่คร่าวๆนะครับ ผมสูงนะครับ โอ้ขาตั้งให้มาสวยมาก ทุกคนครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายมะตูมอีกเช่นเคยฮะ <laughs> ขาอ่อนขาอ่อนอ่ะวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาพบกับรถ Honda CRF สองร้อยห้าสิบ L ไม่ใช่ <laughs> Honda CRF สามร้อย L เออ ตอนนี้ผมอยู่ที่เขาระเบิดยอดสุดของเขาระเบิดนะครับ ทุกคนดูวิวนะฮะ เป็นไงฮะ ตรงนู้นก็จะเป็นทะเลหมอกนะทุกคน เป็นทะเลหมอกนี่คือสายมากแล้วนะ พี่ๆท่านใดที่อยู่โซนนี้น่าจะรู้จักที่นี่เป็นอย่างดี ถ้าคนนอกพื้นที่นะครับ ก็แนะนำนะครับ อยู่อำเภอห้วยใหญ่นะครับ ผม
หนองใหญ่
ที่หนองใหญ่ <laughs> ห้วยใหญ่ห้วยใหญ่อีกแล้ว อยู่หนองใหญ่นะครับ ทุกคน อ่ะไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของรถกันก่อนเลยนะทุกคน มา <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พีสวัสดีครับ ชื่อพี่พีนะครับผม
ครับ
ครับผม เบื้องต้นเลย พี่พีขับรถตัวไหนอยู่ครับ
ก่อนนี้ใช้รถเล็กครับ
ใช้รถเล็ก
เค เอสอาร์
เค อาร์
ครับ
ครับ feeling การขับ เค อาร์ เป็นยังไงบ้างครับผม
ก็มันไม่มีกำลังฮะน้อยไป
ครับ กำลังน้อยไปนะฮะ
ใช่ แต่งแต่แต่งสวยก็เป็นรถขำๆได้ครับ
ครับผม
แต่พอเล่นมากๆครับเอาจริงเอาจังก็เลยมองหารถที่มันมีพละกำลังมากขึ้น
อ๋อโอเค เบื้องต้นผมเห็นรถพี่พีนะฮะที่เป็น เค อาร์ สีเขียวจัดทรงได้สวยมากนะทุกคน อ่า
เดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดู
ครับผม เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูดีกว่า อ่า โอเค เดี๋ยวเรามา
ไปดูรูปเลย
ดูรถพี่พีเลยนี่นะครับผม
อืม
ต้องถามก่อนเลยครับ ของแต่งที่พี่พีใส่ลงไปในรถคันนี้ CRF สามร้อย L มีอะไรบ้างครับ
ก็ออกจากศูนย์มาเลยก็ไปเปลี่ยนยาง
อ่า
ครับผม
ยางใช้เป็นของดันลอป
ดูดูโล
ดูโล
เป็นดูโลหลังร้อยร้อยสิบนะ
อ่า ดูโลนะครับ
ร้อยสิบร้อยร้อยสิบครับ
ร้อยสิบทับร้อยสิบแปดนะครับผม ดูโลนะครับ
ดูโล หน้าก็ แปดสิบทับร้อย
ข้างหน้าแปดสิบทับร้อยดูโรนะครับทุกคน
ดูโล่เหมือนกัน จะเปลี่ยนยางก่อนเพราะว่า
ครับ
มันไม่เหมาะกับการขี่ทางวิบาก
ครับผม
แล้วก็มาใส่ชุดหล่อๆชุดบนก็จะมี
อ่า
การแฮนด์นะครับ
ครับ
การแฮนด์แต่ง ชุด ชุดแฮนด์อ้วน
ครับ
ของเลนเข้าแล้วก็ ตุ๊กตา
เป็นตุ๊กตาตัวนี้นะครับ
ครับผม แบ็คด็อก
ครับ ยืดขึ้นมาให้ขับง่ายขึ้น
ถูกต้องครับ
ครับ
มีสเตอร์โซ่สเตอร์แต่งครับ
ครับผม นี่ครับโซ่สเตอร์ของ
อของ ดี ไอดี
ดี ไอ ดี
ครับสี่สิบห้านะครับฟันสี่สิบห้า
ครับ
ทองทั้งชุด
สวยไหมทุกคน
ครับผม ก็ที่เหลือสุดท้ายก็จะเป็น การ์ดครั้งของ เอสอาร์
ครับ
ซี
อันนี้ต้องบอกว่าสดๆร้อนๆนะครับผลิตเพิ่งเสร็จนะทุกคน
ครับผม ผลิตออกมาวันแรกก็เอามาใส่เลย
อันนี้ผลิตมาวันแรกนะฮะ
อืม
ลงตัวเลยนะฮะทุกคน ของ เอสอาร์ซี
แล้วก็นี่ครับที่สำคัญคันนี้คันที่สิบเอ็ดของประเทศนะฮะ
ฮะ
ออกมา ออกมาวันแรกก็ <laughs> ศูนย์ก็ส่งมาให้เลย
โอ้โห
คันที่สิบเอ็ด
นี่ทุกคน
ก็ บนนิสัยเขาก็คือ ถ้าเทียบกับรถของนายมะตูมก็เตี้ยกว่าเยอะครับ
ครับ ครับ
ผมร้อยหกสิบหกนะขี่สบายเลยขาถึง
อืม ครับ
ไม่มี ถึงแม้จะนุ่มบ้างแต่ก็เหมาะกับการขี่ออฟโรด
ครับผม ก็คือ feeling ไม่ได้เน้นเรื่องความเร็วมาก ไม่ได้เน้นเรื่องแข่งไม่ต้องกระโดดมาก
ไม่ต้องกระโดด ครับผม
ก็คือ
ขี่เที่ยวป่า
เที่ยวป่าเดิมๆ ก็ถือว่าเอาอยู่นะทุกคน
เอาอยู่ แต่กำลังนี่คือบิดนี่หงายอย่างเดียวเพราะสามร้อยมันให้กำลังเยอะมาก
ครับ ครับผม
บิดหงายอย่างเดียว
ก็ได้ข่าวว่าคันนี้เป็นแบบ เป็น lightweight รีดน้ำหนักมานะฮะของของผมนู่นนะทุกคน
อ่าเบา
ก็คือยังหนักอยู่
ล้มปุ๊บนี่ยกขึ้นสบาย
ครับ พอตัวนี้มารู้สึกว่าเรื่องของ body จะมีการปรับเปลี่ยนนะฮะ ทั้ง สิ่งแรกเลยคือผมต้องไปเบิกศูนย์แน่นอน คือตัวนี้ผมอยากได้มาก
<laughs>
ครับ
เนี่ยแล้วก็ที่เด่นๆก็คือนี่แคบ ขาเรา
อ๋อนี่ครับ
หนีบได้
ช่วงหนีบ
หนีบได้นี่ถังน้ำมันเขารีบลง
ครับ
หนีบได้แน่นมากเลย
ครับ อืม เป็นไงทุกคน
ครับ เนี่ย ไม่
อ่า
อันนี้ร้อยหกสิบหก
พี่พีสูงร้อยหกสิบหกนะ เดี๋ยวผมให้ดูทั้งสอง เห็นไหมครับ
เหลือเลย
ทุกคนจะได้ยินเสียงกิ๊บแก๊บกิ๊บแก๊บนะครับ รองเท้านะครับ <laughs> โอเค นี่ สวยๆเลยนะฮะ อืม
เยี่ยม เยี่ยมครับรถเหลือเฟือครับกับราคาเท่านี้
ครับ
slipper clutch คลัตช์โคตรนุ่มนี่ครับ
อ๋อ มี slipper clutch ด้วย
ครับ นุ่มนุ่มที่สุดใน ประเทศละ
เออ มันนุ่มจริงๆ ทุกคน คือแบบ นิ่มมากอ่ะ
ครับ
คือแบบ มันนิ่มอ่ะ ของผมนี่ไม่นิ่มนะ
นิ่ม แต่อันนี้มีการทดแรงด้วยนะ ประชดป่ะเนี่ย
<laughs>
พอได้พอได้
อันนี้อันนี้ผมผมตัดออกนะทุกคน อันนี้จะจะจะหนืดนะฮะ จะจะจะเหนียวนิดนึงนะฮะ ผมตัดออกเอาไว้ยกล้อเล่นนะ
โอ้ย ยกเป็นอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
อืม
ฝึกฝึกครับ ฝึกฝึกกำลังฝึกอยู่
โอเค
อ่า โอเค วันนี้นะฮะพี่พีก็ได้
ก็สวยงาม
ครับ พาผม มาที่เขาระเบิด
เชือด
<laughs> เขาระเบิด
มาเชือด
พามาโดนเชือดแบบโอ้ยมือตึงอยู่มือตึงอยู่ อ่า เพราะว่าระยะทางไม่ได้ไกลมากแต่ถามว่าความหวาดเสียวของที่เนี่ย พี่
โคตรนะ
เต็มสิบพี่พีให้เท่าไหร่ครับ
หวาดเสียว ความหวาดเสียวก็เอาไปเก้า
ไปเก้า ความหวาดเสียวขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราได้พบเจอมาครับ พี่พีให้เก้าผม ผมก็เก้าจุดห้าผมว่าเสียว เสียวที่นี้คืออะไรคือ
หินมัน หินมันไม่มีลายให้เลือก
ใช่ครับ คือหินมันเป็นหินลอย
มันต้องส่งอย่างเดียว
หินลอยแล้วใหญ่มาก แล้วก็ร่องน้ำเยอะมาก คือ คือที่ให้ เก้าจุดห้า เพราะว่า ผมผมเคยมีประวัติกับร่องน้ำมาก่อน ผมก็เลยแบบเสียวๆทุกคนก็เลยมีความเสียวค่อนข้างเยอะ อ่า โอเค
ครับ
ครับ การขับขี่ก็ขึ้นมาพี่พีบอกว่าขับง่ายนะครับ
เกียร์สองต่ำสุดเกียร์สอง
เกียร์สองต่ำสุด
เพราะถ้าเกียร์หนึ่งนี่หน้า ยกเลย
หน้ายกเลยใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ เพราะเพราะน่าจะเป็นเพราะใส่หลังสี่สิบห้าด้วย
ครับ โอเค พี่พีผมรบกวนหน่อยครับ เดี๋ยวช่วยช่วยถือกล้องให้หน่อย อ่ะ
หันหน้า
ผมขออนุญาตนั่งคล่อมหน่อยนะครับพี่พี
ได้เชิญครับ
ผม สูง ร้อยหกสิบ นะครับ ผมขับ CRF สองร้อยห้าสิบ L ปี สิบสอง นะครับ ถ้าใครมีรุ่นนี้จะรู้ว่ามันค่อนข้างจะสูงนะครับ แต่ว่า ผมจะมาลองคันนี้ เดี๋ยวลองไปเทียบคันนู้นดูด้วยนะครับ ว่าความสูงเป็นยังไง พื้นอาจจะลาดเอียงนิดนึงนะทุกคน อ่า แต่คร่าวๆนะครับ ผมสูงนะครับ โอ้ขาตั้งให้มาสวยมาก ทุกคนครับ ขาผมถึงทั้งสองข้างนะครับ ผมขยิงนะครับ แต่ว่าถึงนะฮะ แต่ถ้าเอาแบบสบายๆเลยนะฮะ ผมว่าผมต้องเสียตังค์แล้วแหละจริงๆ <laughs> สามร้อยต้องมาแล้วแหละ โอ้โหดูดิ
ขายเลย
อ่า คือโช้คนุ่มเหมาะสำหรับขับไปเที่ยว เอนดูโรแบบชิลๆสบายๆ ไม่ได้ไม่ได้เน้นการแข่งขันนะทุกคน เราค่อนข้างนุ่มนะ แต่ว่าง่ายอ่ะ ง่ายดูสิ ผม อ่า ผมนั่งเต็มตูด ผมไม่ได้เบี่ยงตูดนะ ดูขาผม พื้นอาจจะลาดนิดนึงนะทุกคน แต่ว่า บวกลบไม่เกิน ไม่ ไม่ ไม่เกินห้าเซนนะ คิดว่า ครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดู มา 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 มาเปรียบเทียบรถนะฮะ อ่า ของตัวนี้ของผมนะฮะ นะทุกคน อันนี้พื้นค่อนข้างจะ ได้ระนาบนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมไปตรงนู้นดีกว่า อ่า ฟิวจะได้แบบเหมือนเหมือนกันเลย จะได้ไม่มีอะไร ข้อแตกต่างกันเยอะ อ่า ประมาณนี้นะฮะ คือคือขาขาผมไม่ถึงนะฮะ ผมต้องอย่างเงี้ยทุกคน คือขาไม่ถึง
ขย่ง
ต้องเขย่งแล้วถ้าถ้าขาจะให้ถึงนะครับ
สไลด์ตูด
ผมต้องเบี่ยงตูดมาประมาณนี้
อ๋อ
ทุกคนดูสิ
<laughs>
ต่างกันมากเลยนะครับ แล้วผมผมยวบรถแล้วนะครับ ก็คือต้องได้อย่างเงี้ย คือตัว
โมแล้วเดโมแล้ว
โชคหน้าโมครับ โชคหลังยังเดิมอยู่
อ๋อ
ครับ อ่า ประมาณนี้นะครับผมก็คือบอกเลยว่า
สูง
สูงร้อยหกสิบ ขับได้ ขับสบายด้วยนะครับ ตัวนี้ แต่ว่า ตัวนั้นสูงร้อยหกสิบ
ไม่ได้
ก็ขับได้ <laughs> ขับได้ครับผมผมขับมาอยู่พี่
แต่ แต่แผ่นดินหาย
<laughs> โอเค แต่บางทีก็ วืดนะพี่พีถ้าแบบจังหวะแบบแผ่นดินหายเนี่ย <laughs> ก็วืดนะฮะ โอเค ก็ยังไงฝากนะครับผมกดติดตามช่องนายมะตูมนายมะตูมก็จะมีแนวสไตล์ Enduro นะฮะ แล้วก็ทางเรียบนะฮะ เอาใจสาย มอเตอร์ไซค์นะครับผมไปทุกที่ที่มีทางนะฮะ ก็วันนี้ผมก็อยากจะฝาก พื้นที่สวยๆนะฮะของ จังหวัดชลบุรีนะฮะ ที่เป็นในส่วนของเขาระเบิดนะฮะ ที่นี่ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูวิวนะฮะไปพร้อมๆกันนะฮะทุกคน ผมขออนุญาตนะฮะ ดึงไม้นิดนึงนะฮะ อ่า โอเคทุกคน มาเริ่มกันเลยครับ สามร้อยหกสิบองศาครับ นี่ทุกคน อ่า ถ้าทุกคนยังไม่ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมจะลงนะฮะ ก็คือมีทั้ง เอ็น แม็กซ์ ทั้ง Auto ทั้งเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี ขับขึ้นมา ขับขึ้นมาได้ยังไง นี่ล่าสุด มีออโต้ยามาฮ่าขึ้นมาอีกคันแล้วทุกคน โอ้โคตรโหดนะฮะ โอเค ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนายมะตูมด้วยนะครับ ฝากไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ